สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ ยามเย็นค่ะ พามาชมบอนสีสวยๆในสวนกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ ก็สามารถโทรสั่งซื้อติดต่อหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ หรือว่าท่านใดมีเฟซก็สามารถทัก เฟซบุ๊ก ได้นะคะ สวนสานิตบอนสีพิจิตรนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยนะคะ มีให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้สวยนะคะหริพุนชัยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ห้าสิบนะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ น้ำตาลลายๆค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวนี่เวลาโตสวยมากนะคะ เจ้าสาวนี่เขาเป็นไม้ป้ายนะคะ ก็ตอนนี้มีแบ่งเจ้าสาวอยู่ที่ต้นละอ่าเจ็ดสิบบาทนะคะ ยิ่งโตยิ่งป้ายชัดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์ อันนี้มีแบ่งต้นลูกอยู่ที่ห้าสิบนะคะ คุ้มทรัพย์ แล้วก็อันนี้ My Love นะคะ สายสุดนี่เนี่ยค่ะ My Love นะคะ ตอนนี้น่าจะมีต้นลูกอีกประมาณ สองสาม ต้นนะคะ จะแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ My Love ค่ะ อันนี้หลวงปู่อ่ำนะคะ ใบยาว เป็นไม้กัดสีนะคะ เขาจะกัดเป็นสามสีนะคะ ขาวชมพูเขียวนะคะ อันนี้สำหรับหลวงปู่อ่ำ วันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะ หลวงปู่อ่ำสี่นิ้วจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ดูลายใบเขานะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ บวร ตกพุ่มดีมากเลยนะคะ สำหรับบวร ตอนนี้ก็จะมีเป็นไซส์สี่นิ้วแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ใบยาวกะสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นใหญ่แต่หนูไม่ได้เปลี่ยนกระถางเท่านั้นเองนะคะ นี่อันนี้สีหวานเลยหวานใจค่ะ ทั้งแถบเลยนะคะ หวานใจ หวานใจนี่เขาจะเป็นไม้โทนหวานๆเลย สีออกชมพูชมพูนะคะ ก็อันนี้จะมีแบ่งต้นลูกอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับหวานใจนะคะ อันนี้เพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านนี่ตอนเด็กๆก็จะเป็นสีเขียวล้วนนะคะ พอโตขึ้นนะคะเขาก็จะเริ่มกัดสีชมพูมานะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ ชื่อเพชรพันล้านนะคะมีต้นลูกออกแล้วนะคะ ต้นลูกยังเขียวล้วนอยู่นะคะ จะแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับเพชรพันล้าน นี่หริพุนชัยนะคะ สวยมากนะคะ ดูลายตอนโตเขาสิคะ เขาจะเป็นแบบมีลายลายขึ้นมาบางทีก็จะมีเหลือบชมพูนิดหน่อยได้นะคะ นี่แต่ละใบลายไม่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือหริพุนชัยไม้เก่านะคะ หนูมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ห้าสิบนะคะ ไม้เก่าใบยาวหริพุนชัย มาด้านนี้จะเป็นตาละแม่กุสุมานะคะ สีจะออกชมพูพัดเถวสวยมากเหมือนกัน เป็นไม้เก่าเช่นเดียวกันนะคะ ตาละแม่กุสุมา ตาละแม่จันทานะคะ จะเป็นไม้ตระกูลเดียวกันแต่คนละโทนสีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยักษ์ปักลันนะคะ ยักษ์ปักหลั่น ยักษ์ปักหลั่นนี้เป็นไม้ที่ใบใหญ่นะคะไม้ป้ายค่ะอันนี้สวยมากเป็นบอนสีที่ทนเหมือนกันใบแข็งนะคะ นี่ อันนี้ตับรามเกียรติ์ค่ะมัจฉานุนะคะมัจฉานุอันนี้มีต้นแบ่งอยู่นะคะอยู่ที่หกสิบบาทไม้มัจฉานุจะเป็นโทนขาวๆนะคะแล้วก็มีเม็ดขึ้นเป็นจุดๆสีแดงนะคะสีสวยมากแล้วสังเกตหน้าใบไหมคะเขาหันออกด้านข้างนะคะแบบนี้ นะคะเขาพุ่มสวยมากนะคะไม้ชนิดนี้ นี่หน้าเมืองนนท์นะคะต้นนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะดูหน้าเขาค่ะสวยมากนะคะนี่ หน้าหวานด้วยนะคะด่างค่ะ นี่นะคะใครรับขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับหน้าเมืองนนท์บัวแก้วนะคะอันนี้ก็เปิดด่างมาให้เห็นแล้วนะคะบัวแก้วใบกลมสีชมพูนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับบัวแก้วค่ะ นะคะคุ้มทรัพย์ต้นละห้าสิบนะคะก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะสีเขาจะออกส้มๆแดงๆนะคะอันนี้มีชื่อว่าคุ้มทรัพย์ค่ะสาวเมืองสิงห์นะคะอันนี้เริ่มกัดหน้ามาแล้วค่ะเขากัดเป็นสีชมพูนะคะอันนี้ขออยู่ที่ห้าสิบนะคะใครรับสาวเมืองสิงห์สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะอันนี้ไม้โทนหวานไม้กัดสีค่ะโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ทองประกายแสดนะคะอันนี้ออกโทนแบบแสดๆส้มๆนะคะต้นละห้าสิบนะคะสำหรับทองประกายแสดอันนี้ก็สีสวยค่ะ นี่นะคะ นี่อันนี้ก็ชมป้านนะคะ ชมป้านตอนนี้มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่หกสิบนะคะดูชมป้านเวลาโตนะคะสวยมากใบเขาจะเหมือนกลีบบัวเลยค่ะแล้วก็ข้างในเขาจะกัดเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะนี่อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้คือเท้าโกไสนะคะเท้าโกไส นี่ค่ะเวลากัดสีนะคะอันนี้มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะเท้าโกไสเป็นไม้ตอนเด็กสีออกเขียวๆค่ะ นี่อันนี้เพิ่งออกดอกไปเลยนะคะ ใบล่างเลยเล็กเอ้ยใบกลางนะคะใบยอดนะคะเลยเล็กลงนะคะอันนี้คือสุริฉานล่างเต็มของเขาเลยนะคะใบจะหยักๆนิดหน่อยนะคะแล้วก็เม็ดแดงๆนี่กระจายทั่วใบนะคะเหลืองสุริฉานนะคะตอนเด็กๆเป็นพื้นเหลืองเม็ดๆค่ะจุดแดงธรรมดานะคะโตมากัดได้อีกนะคะอันนี้จะมีแบ่งต้นลูกอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเหลืองสุริฉานนะคะ นะคะฉัตรทินกรยิ่งโตยิ่งเข้มนะคะแล้วก็เปิดด่างด้วยนะคะฉัตรทินกรรวงราชเสน่หานะคะ อันนี้ก็จะมีต้นลูกออกแล้วนะคะเราเริ่มทยอยออกจะอยู่ที่สี่สิบนะคะหลวงราชเสน่หา นี่นะคะ สวยมากนี่ค่ะไล่กันไปเลยนะคะมีหลากหลายพันธุ์เลยอันนี้เพชรพระอุมานะคะเพชรพระอุมาไม้โทนเข้ม นี่แล้วก็จะมีสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่ก็จะมีแบ่งด้วยนะคะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ห้าสิบนะคะสุนทรภู่ นะคะอันนี้พระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ อันนี้ก็แตงโมเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะพามาดูนินไอยรานะคะ นี่ดูใบเขานะคะมันจะพิ้วด้วยนะคะ สวยมากนะคะนินไอยราเขาจะเข้มๆหน่อย นี่สะโพกกว้างๆนะคะตอนนี้มีแบ่งต้นลูกอยู่ที่หกสิบนะคะใครสนใจสามารถสั่งได้แล้วนะคะนินไอยรา ไม้โทนเข้มค่ะอันนี้ สวย อันนี้นายมั่นปืนยาวนะคะต้นนี้เขายังกลางไม่เต็มที่ค่ะหลอดนี้ นี่กัดสีนะคะนายมั่นปืนยาวนี่อันนี้ก็คือลูกไม้ของที่สวนอีกเหมือนกัน สีชมพูใบยาวแล้วดูขอบใบเขานะคะผิวมาเลยนี่นะคะ สวยมาก อันนี้พอผ่าแล้วนะคะเดี๋ยวรอจำนวนออกนะคะจะมาอัปเดตนะคะ สวยมากเลยใบก็แข็งแข็งดูทรงหูใบเขานะคะเหมือนกันอย่างกาแฟค่ะสองใบนี้ หนุมานเชิญธงนะคะดูสีตอนกัดนะคะเขาก็จะกัดเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ขาวๆด้านนี้เป็นเทพ อ่าอมฤตนะคะอมฤตกัดขาว นางสุชาดานะคะตอนนี้มีต้นลูกแบ่งอยู่นะคะจะอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะสำหรับนางสุชาดาสีสวยมากนะคะบัวหิมะนะคะบัวหิมะอันนี้สวยมากใบแข็ง นี่ค่ะอันนี้เพชรสีปทุมนะคะ นี่ไซส์นี้จะเป็นหกนิ้วนะคะกัดสีแล้วด้วยนะคะเพชรสีปทุมต้นนี้เป็นสองต้นคู่นะคะขออยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะเพชรสีปทุมค่ะไม้กัดสีตอนเด็กๆเขาจะเขียวนะคะอันนี้จะเป็นไซส์หกนิ้วนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะออกใบเล็กๆสีออกส้มๆหน่อยนะคะอันนี้ขอต้นละห้าสิบนะคะห้าสิบสวยมาก นี่อันนี้สวยนะคะไม้กาบพระยานาคราชนะคะกระถางละห้าสิบนะคะพระยานาคราชเป็นกาบชูช่อเหมือนตาลปัตรแบบนี้นะคะอันนี้หนุมานออกศึกนะคะออกศึกมีแบ่งต้นละห้าสิบนะคะแล้วก็เถาขาวด้านนู้นจะเป็นบ่อเงินนะคะบ่อเงินต้นละสามสิบห้าบาทนะคะ อันนี้พรสวงนะคะไม้สีเปิดไม้กาบค่ะทรงสวย อันนี้ขออยู่ที่เก้าสิบนะคะสำหรับพรสวง หน้าใบสวยๆนะคะเนี่ยค่ะซับราชานะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยสามสิบนะคะซับราชากระดูกเส้นใบเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะคะนี่มัจฉานุนะคะหกสิบบาทนะคะมัจฉานุเดี๋ยวพาไปชมค่ะตอนเข้าพุ่มเข้ากอนะคะใบตกพุ่มสวยมากนะคะมัจฉานุกับรามเกียรติ์นี่ค่ะไก่รัศมีนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบจะเห็นได้ว่ากัดเร็วมากนะคะ เนี่ยค่ะกัดมาแต่เด็กเลยกัดสีเร็วแล้วก็ฟอร์มไม่สูงด้วยไม้ compact ค่ะสายพระเนตรนะคะหนึ่งร้อยบาทอันนี้กัดแดงนะคะเวลาโตขึ้นเดี๋ยวหนูพาไปชมตอนกัดเต็มๆนะคะสายพระเนตรไม้กัดสีค่ะอันนี้ก็ไม้ฟอร์มเตี้ยเหมือนกัน นะคะทรงไม่สูงเลยนะคะได้แค่นี้ค่ะยันโตเลยนะคะเขาจะก้านไม่ยืดอันนี้คือแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะคะ นี่ดูสีเขานะคะสดมากๆอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองค่ะนี่อันนี้ก็สวยค่ะ กรมเจ้าทรัพย์นะคะกรมเจ้าทรัพย์ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะกรมเจ้าทรัพย์เม็ดแดงลอยขึ้นมาสวยมากเลยนะคะ กรมเจ้าทรัพย์ค่ะอันนี้จะเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะไม้เก่าเป็นฟอร์มต้นคู่นะคะใครรับขออยู่ที่เก้าสิบนะคะต้นคู่มีแบบนี้กระถางเดียวนะคะชื่อว่าวิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะเป็นไม้โทนออกแดงนะคะไม้เก่าขุมทองนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้หน้าเขาจะเป็นออก ตัดกับสีจุดดีมากเลยนะคะหน้านี้เม็ดแดงเทพอักษรานะคะอันนี้ไม้ป้ายไม้ด่างนะคะอันนี้ขออยู่ที่หกสิบนะคะหกสิบ สวยมากนะคะด่างสวยๆอสงไขยนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้ป้ายด้วยไม้กัดสีด้วยนะคะ นี่นะคะอสงไขย อันนี้จะเป็นอภิมหึมามหาเศรษฐีนีไม้ฟอร์มเตี้ยค่ะสีสวยมากนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะชื่อจะยาวนิดหนึ่งนะคะอภิมหึมามหาเศรษฐีนีค่ะมณีล้อมเพชรนะคะต้นนี้คือด่างเยอะมากๆเลยนะคะใครรับต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรค่ะสุวรรณสอนนะคะอันนี้ก็ด่างค่ะน่าจะเข้มหน่อยนะคะเป็นไม้ใบหอกขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสุวรรณสอนไม้ rare item นะคะไม้ใหม่เมื่อประมาณปีสองปีก่อนนี่นะคะอันนี้ไผ่ใบเล็กๆนะคะถ้าใครจำได้ไผ่ตัวนี้คือพ่อเอาไปประกวดนะคะและตอนนี้ก็ผ่าออกมาแล้วนะคะใบเล็กๆนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่กระถางละห้าสิบนะคะเป็นใบไผ่ใบเล็กเลยนะคะเล็กจริงๆนะคะอันเนี้ย นี่ เล็กกว่านิ้วเราอีกนะคะ ริบบิ้นค่ะอันนี้ฟอร์มไม่สูงนะคะฟอร์มสวยมากแล้วใบดกๆนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่สามร้อยบาทนะคะริบบิ้น อันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะมีใบใหม่นะคะเปิดด่างมาหนึ่งใบเผื่อใครชอบนะคะอันนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบนะคะมีแบ่งหนึ่งต้นค่ะอันนี้สีออกโทนส้มๆหน่อยนะคะพญาหงส์มีหูใต้ใบด้วยนะคะเริ่มมีขึ้นมาบ้างแล้วอันนี้ขออยู่ที่หกสิบนะคะหกสิบมีต้นเดียวนะคะสำหรับพญาหงส์ค่ะอันนี้จะเป็นจังหวัดลำพูนนะคะอยู่ในตับจังหวัดใบกลมๆนะคะกลมสีโทนขาวอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะสำหรับจังหวัดลำพูนค่ะสิริโชคนะคะต้นละหนึ่งร้อยนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นแม่ค่ะไม้ชนิดนี้ออกโทนชมพูนะคะสิริโชคนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเพชรจอมทองนะคะเพชรจอมทองให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเพชรจอมทองสวยมากนะคะไม้ชนิดนี้ นี่ อันนี้หลวงราชเสน่หานะคะให้ไปสี่สิบนะคะ เขาจะเป็นโทนออกชมพูนะคะหลวงราชเสน่หาค่ะสี่สิบบาทเพชรมณฑลนะคะกระถางละห้าสิบนะคะเป็นไม้โทนแดงนะคะไม้เก่าค่ะอันนี้แดงด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะกัดเม็ดแดงขึ้นมาอีกนะคะใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ห้าสิบมีชื่อว่าเพชรมณฑลนะคะอันนี้สุนทรภู่นะคะกระถางละห้าสิบนะคะอันนี้ใบแข็งใบทนมากนะคะสุนทรภู่เป็นไม้เก่าค่ะ ต้นละห้าสิบนะคะอันนี้อันนี้เพชรพันล้านนะคะต้นละห้าสิบนะคะเพชรพันล้าน นี่นะคะเป็นไม้กัดสีค่ะไม้ชนิดนี้กัดสีชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะตระกูลเดียวกับฮกหลงค่ะแต่ชื่อว่าเพชรพันล้านนะคะแสนคำเมืองไม้เข้มๆนะคะอันนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบนะคะสำหรับแสนคำเมืองนะคะ เม็ดทั่วใบเหมือนกันนะคะไม้โทนเข้มพันดาวนะคะเม็ดแดงๆนะคะกระจายตัวทั่วใบเลยเป็นเม็ดเล็กๆนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะสำหรับพันดาวเป็นไม้อ่าเขาเรียกกัดสีด้วยกัดเม็ดด้วยนะคะเพราะตอนเด็กๆเนี่ยค่ะพื้นจะเป็นขาวล้วนเลยนะคะ เวลาโตกัดพื้นชมพูค่ะม่วงมหาการนะคะอันนี้กระถางละเก้าสิบนะคะหน้าแจ่มมากเลยนะคะสำหรับม่วงมหาการเม็ดชมพูชมพูนะคะ กระถางละเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะสวยมาก อันนี้พลอยชมพูนะคะต้นละห้าสิบนะคะเป็นไม้โทนเข้มๆค่ะอันนี้มีเม็ดกระจายทั่วเลยนะคะยิ่งโตจะเข้มกว่านี้นะคะ พลอยชมพูเดี๋ยวหนูพาไปชมค่ะเพชรสีนินนะคะนี้ไม้โทนเข้มๆค่ะ นี่นะคะขออยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะสำหรับเพชรสีนิน โทนเข้มๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ปีกหงค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะ ปีกหง เวลาโตไม้ตัวนี้สวยมากนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นอสุนีบาทนะคะ เป็นไม้ที่กระดูกชัดเส้นใบชัดนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะอสุนีบาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ สนใจสั่งซื้อมีเก็บปลายทางด้วยนะคะ ท่านใดสะดวกปลายทางหรือโอนแจ้งหนูได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ